สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ ที่ชื่นชอบการดูซีรีส์จีนเป็นเพื่อนกันค่ะ ในวันที่หนึ่งนะคะพฤศจิกายนก็มีอีกเรื่องหนึ่งที่ on air นั่นก็คือดารารักนิรันดร์ค่ะ จากทาง วี ที วี Thailand นะคะ เจ้าภาพคือ Tencent Video จากประเทศจีนนั่นเองค่ะ หวานเอาคำวิจารณ์นะคะ วิจารณ์เรื่องนี้ที่คนจีนเขาได้ดูกันไปแล้วนะคะ เป็นนักวิจารณ์ที่คร่ำหวอดอยู่ก็คุณหม่าชิงอินนั่นเองนะคะ ปกติแล้วฝีปากเขากล้ามากเลยค่ะ ก็เลยเอามานะคะ ให้เพื่อนๆได้ฟังกันเกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วย เพราะว่าเขาก็บอกว่าเขาดูแล้วนะคะ นี้เขาก็ชมเนาะว่าเรื่องนี้นะคะ เป็นซีรีส์ที่มีความตลกมากเลย แล้วก็นางเอกนะคะ อย่างวี่ซูซินนั้นก็เหมาะจริงๆกับบทน่ารักคอมเมดี้แบบนี้นะคะ ซึ่งปกติแล้วเนี่ยการจะมีซีรีส์ตลกๆแล้วให้คนดูดูแล้วมันมีความตลกคือสามารถหัวเราะตามได้เนี่ยมันก็มีไม่กี่เรื่องนะคะ ยากเหมือนกันที่จะสร้างซีรีส์ในแนวแบบนี้นะคะ ทีนี้เขาก็มีความชื่นชมว่าจริงๆแล้วสคริปต์บทละครเรื่องนี้ก็ไม่ได้มีอะไรแปลกใหม่หรือว่าไม่ได้มีอะไรที่ฉลาดหรือแหวกแนวอะไรไป แต่ว่ามันเป็นถ้าจะเรียกอาจจะเรียกได้ว่าเป็นแนวที่มันไม่มีความเป็นจริงด้วยซ้ำไปนะคะ เรียกว่าไร้สาระแต่ว่าค่ะแต่ว่านะคะสิ่งนี้เรียกว่าบทละครเชิงลบที่ได้ผลวิจารณ์เชิงบวกนั่นเอง เพราะว่าพอดูแล้วได้เสียงหัวเราะนะคะ มันขำนั่นเองค่ะ ในขณะเดียวกันนะคะ ซีรีส์เรื่องนี้ก็มีด้านที่ดูแล้วอ่อนโยนเช่นกัน โดยเฉพาะความสัมพันธ์ทางอารมณ์ที่นางเอกนั้นมีกับตัวละครอื่นๆค่ะ ยิ่งนางเอกปฏิบัติต่อทุกคนดีเท่าไรนะคะ ผู้ชมก็จะชอบตัวละครตัวนั้นๆมากขึ้นเท่านั้น เช่น ในฉากที่เมื่อนางเอกนั้นเจอพ่อนะคะ หลังจากที่แบบเออเข้าไปแบบในหนังสืออะไรเงี้ย ความกระตือรือร้นของเธอก็อาจทำให้ผู้หญิงสาวหลายๆคนก็หัวเราะแล้วก็พร้อมที่จะร้องไห้ไปพร้อมๆกัน คือมันขำนั่นเองค่ะ คือโครงเรื่องที่น่าสนใจนะคะ แล้วก็บวกกับความมีคุณค่าและความมีน้ำใจของผู้หญิงอะไรเงี้ย ก็ปรากฏให้เห็นในละครโทรทัศน์เรื่องนี้ด้วยนะคะ นอกจากนี้แล้วนะคะ คุณหม่าชิงอินนะคะก็ยกย่องการแสดงของวี่ซูซินด้วยนะคะ มีความน่าสนใจจริงๆ ซึ่งก็รู้สึกว่าการรีวิวละครเรื่องนี้นะคะ จะกลายเป็นเหมือนกับแบบค่อนข้างจะซอฟต์ไปเลยทีเดียวสำหรับเขานะคะ เพราะว่าเขานานๆทีจะได้ดูซีรีส์แบบจีน costume โบราณนะคะ ที่มีการแต่งตัวแบบเนี้ย แต่งตัวโบราณ แล้วก็มีบทสนุกสนุกให้มาพูดถึงนะคะ หากพูดถึงวีซูซินนั้นนะคะ แน่นอนว่าพวกคุณก็ไม่สามารถจะบอกได้ว่าการแสดงของเธอนั้นอยู่ระดับดีในระดับไหน แต่อย่างไรก็ตามอีซูซินนั้นมีเคล็ดลับที่ไม่เหมือนใครแน่นอนนะคะ เพราะว่าเธอนั้นใช้วิธีที่เรียกได้ว่าเป็นผู้หญิงที่สุดเลยนะคะ มีความเป็นผู้หญิงแสดงออกมาในด้านที่มีเสน่ห์ที่สุดของหญิงสาวค่ะ ความเป็นผู้หญิงแบบสุดๆนะคะ ประเภทนี้เรียกได้ว่าไม่ได้มีแต่เสน่ห์อย่างเดียวนะคะ แต่ว่ามีความเป็นผู้หญิงแนวคิคุน่ารักนะคะ ความไร้เดียงสาบวกกับความตลกขบขันของหญิงสาวก็ทำให้เนื้อเรื่องมันมีชีวิตชีวานะคะ ความล่าเริงก็จะก่อให้เกิดความน่าสนใจทำให้มีดูแล้วแบบมีความคล่องแคล่วมีแรงเออมีแรงนะคะ แล้วก็มีสุขภาพที่ดีค่ะ อารมณ์แบบนี้นะคะ ก็จะได้มาจากการดูการแสดงของอี้ซูซินนั่นเอง ซึ่งก็ถือว่ามันเป็นอารมณ์ที่เป็นเชิงบวกทั้งนั้นเลยนะคะ ซึ่งหลายๆคนที่ดูที่ดูละครเรื่องนี้อาจจะอยากปลูกฝังให้ลูกๆของพวกเรานั้นมี character แบบนี้แบบนางเอกอะไรแบบนี้แล้วก็มีทัศนคตินะคะ ในสถานการณ์ที่ต้องเผชิญหน้าเนี่ยเป็นในแนวบวกนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการแสดงของอี้ซูซินนั้นเหมือนกับเป็นพิมพ์เขียวสำหรับชีวิต แล้วก็เป็นอุปนิสัยที่สวยงามของหญิงสาวคนหนึ่งนะที่แบบควรจะปลูกฝังปลูกฝังให้มีในตัวของลูกสาวของแต่ละบ้านในนี่เขาพูดถึงในประเทศจีนนะคะ <laughs> อ่าแล้วค่ะก็คุณมาชิงวินนั้นสรุปว่านะคะ เขาบอกว่าเออเรื่องนี้ดารารักนิรันดร์นั้นเป็นงานที่ดูดี แล้วก็ไม่เพียงแต่ดูดีเท่านั้นยังให้ความตลกแล้วก็ทำให้ผู้ที่ชมนั้นหัวเราะได้อีกด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยละครเรื่องนี้เหมาะมากเลยสำหรับทุกคนที่จะดูนะคะ ตอนที่รับประทานอาหารเย็นไปด้วยดูไปด้วยหรือว่าดูหลังจากรับประทานอาหารเย็นเสร็จแล้วนั่นเองค่ะ ลงชื่อหมาชิงวินนะคะ โอ้ยตายตายวิจารณ์ดีทั้งสองเรื่องเลยนะสำหรับหมาชิงวินนะคะ ในคราวนี้เขาวิจารณ์เรื่องไอ้เนี่ยค่ะ เรื่องดาดารารักนิรันดร์นะคะ แล้วก็เรื่องของเรื่องราวหญิงสาวอัญมณีถือว่าเออถือว่าวิจารณ์ให้ให้บวกบวกนะคะ ทั้งสองเรื่องเลย เพราะฉะนั้นเพื่อนๆขาตาบวมนะคะ ตาเขียวค้ำกันอีกแล้วนะคะ อย่าลืมรักษาสุขภาพให้ดีๆ ดื่มน้ำให้เพียงพอ แล้วก็หาเวลานอนกันบ้าง ตอนนี้ on air มารัวๆรัวๆเลยนะคะ <laughs> ยังมีเรื่องที่พวกเราต้องดูใช่ไหม อย่างทางแพลตฟอร์ม ไอชีอี พวกเราก็ไปดูห้วงฝันหวนคืนกันนะคะ แพลตฟอร์ม วี ที วี Thailand พวกเราก็มาดูดารารักนิรันดร์กันนะคะ แล้วก็แพลตฟอร์มโยคูค่ะพวกเราก็ไปดูไอ้นี่กันนะคะ ไปดูเอ่อเรื่องราวหญิงสาวอัญมณีนะคะ สามเรื่องสามรูปแบบนะคะ ก็ก็รอดูทุกเรื่องเลย <laughs> แอดหวานดูทุกเรื่องเลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมเนาะฝากฝากไอ้นั่นไว้ด้วยนะ เพื่อนๆก็ฝากน้องฉางหัวเซินไว้ด้วยนะคะ จากเรื่องอะไรนะ ไอ้รักซ่อนเงื่อนนะคะ ไขคดีหัวใจเนาะ อย่าลืมดูกันนะคะ เรื่องนั้นก็สนุกดี แล้วก็ฝากแม่ทัพไว้ด้วยนะคะ ท่านแม่ทัพนะคะ เป็นมินิซีรีส์อย่าลืมไปดูกัน อุ้ยแต่เราแอดหวานดู ดู ห้าหก เรื่องนะคะ ดูไปเลยค่ะ แต่ละคืนนะคะ สนุกสนานหลับคา iPad กันไปนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆเลยนะคะ หวานลาไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ